สวัสดีครับ ผมเจมส์ลาลีกาครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE นะครับ วันนี้อัปเดตเรื่องราวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ กลับมาแล้วในรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมเลกแรก ซึ่งวันนี้ครับหนึ่งในตัวแทนของลาลีกาสเปนเรอัลมาดริดครับจะบุกไปเยือนอาร์เบไลป์ซิกที่เยอรมันนะครับสภาพทีมของเรอัลมาดริด ต้องบอกว่าน่าเสียดายที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์เนี่ยไม่ผ่านความฟิตนะครับ เพราะฉะนั้นเซนเตอร์วันนี้จะเป็นดานี่กาบาคารยืนกับนาโชครับที่ฟิตกลับมาพอดี แบ็คขวาลูคัสบาสเกตครับ แบ็คซ้ายจะใช้แฟกลองเมนดี้แล้วก็ดันอูเลียงชัวเมนี่ขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ อยู่หน้าแผงกองหลังร่วมกับเอโดโดกามาวินกาโทนี่โครสแล้วก็เฟเดริโกวาเวเดไม่มีจูดเบลลิงแฮมที่เจ็บข้อเท้า ขณะที่คู่หน้าวันนี้โรดริโกกับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ส่วนไลป์ซิกนะครับสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์นะครับผู้เล่นพร้อมใช้งานทุกตำแหน่งในระบบ 4-4-2 นะครับ ก็มีปีเตอร์กูลาซี่เป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์ใช้ลูคัสคอสเตอร์มันยืนกับวิลลี่ออบันนะครับ แบ็คขวาโมเมดซีมากองซ้ายเป็นดาวิดรามนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีชาบีซีมอน ชาเวอร์ชลาเกอร์นะครับเควินคัมเพิลดานเนลโอโมคู่หน้าเบนจามินเซสโกกับลุยส์โอเปนดาก็ถือว่าเป็นทัพใหญ่ของไลป์ซิกนะครับมาดริดกำลังฟอร์มดี แต่ว่าสภาพทีมเนี่ย ไม่สมบูรณ์ขาดทั้งจูดขาดทั้งรูดิเกอร์ และก่อนหน้านี้ที่เจ็บอยู่ก็คือ เอแดนมิลิเตาแล้วก็ทางด้านของติโบกุกตัว อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องชมเชยเลยว่าคาร์โล อันเชล็อตติบริหารจัดการทีมได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ game plan ในระยะหลังเนี่ยวางลงมาทีไรถูกต้องถูกจังหวะตลอดนะครับ นักเตะก็กำลังมั่นใจ โดยเฉพาะในฟอร์มที่ถล่มจิโรนาถือว่าน่ากลัวมาก ไลป์ซิกปีนี้นะครับ ฟอร์มการเล่นขึ้นขึ้นลงลง หาความแน่นอนไม่ได้ แม้กระทั่งเกมในบ้านก็ยังแพ้ได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะครับ จุดอ่อนอยู่ที่เกมรับ แล้วก็เกมรุกพอลุยส์โอเปนด้าเล่นไม่ได้ชาบีซิมอนเล่นไม่ออกก็จบครับหาโอกาสที่จะยิงคู่ต่อสู้ลำบาก เจอบอลที่เคี่ยวลากดินอย่างมาดริดถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ยังเชื่อว่ามาดริดมี game plan ที่ดีที่จะบุกเอาชนะทางด้านของไลป์ซิกได้ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมมองว่าไลป์ซิก ไม่น่ารอดเรอัลมาดริดนะครับ ทีมราชาชุดขาวจะบุกชนะฟันธงว่าสกอร์อยู่ที่ ทีมชุดขาวชนะ 2 ประตูต่อ 1ครับ
Ayuda, Jordi Alba, punto de penalti.